สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ครับ ลุงสมพรนักเดินทางก็จะพามาเที่ยววัดป่าเลไลครับพี่น้อง นี่มาดูพระวิหารหรือว่าพระอุโบสถ ก็ไม่รู้นะนี่ก็กำลังบูรณะครับบูรณะครับนี่ ดูเสาเลยครับสวยงามมากเลยครับนี่ จากนี้ขนาดกำลังบูรณะนะครับ พี่น้องนี่เห็นไหมครับ นี่สวยมากเลย ผมพาดูทางด้านซ้ายด้านขวา ด้านหน้าครับด้านหน้านี่กำลัง บูรณะอยู่นะพี่น้องเนาะ เห็นไหมสวยไหมครับสวยไหมครับ โอ้ด้านในองค์พระครับอีกสักพักก็ จะเข้าไปกราบไหว้ครับให้ดู ด้านนอกก่อนนะครับนี่ เนี่ยกำลังจะบูรณะอยู่ครับก็ มาตอนนี้พอดีก็ สวยสดงดงามดีครับพี่น้องนี่ ที่นี่วัดป่าเลไลนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่น้องนี่ดูรั้วครับ เห็นไหมเห็นไหมดูรั้วเลยดูรั้วพี่น้อง นี่ครับโอ้สวยมากเลยครับ เสมาหรือว่าหอระฆังนี่ก็ กำลังบูรณะอยู่นะครับ ด้านในนี้เป็นระฆังครับเนาะ เป็นน่าจะเป็นพระวิหารก็ด้านนู้นน่าจะเป็นพระอุโบสถครับพี่น้องดู เดี๋ยวมาให้ดูรอบนอกกันด้วยนะพี่น้องเนาะ สวยไหมสวยไหม อีกสักพักนึงเราก็จะเข้าไป กราบไหว้ครับ ขอพรครับหลวงพ่ออู่ทองครับเนาะ นี่หลวงปู่อู่ทองเนาะ เราจะพาเข้ามาด้านในเลยนะครับ พี่น้องนี่ นี่ครับดูด้านบนดูด้านบนดูด้านบน เห็นไหมครับ ด้านบนสวยสดงดงามเลยพี่น้องเนาะนี่สวยจริงๆครับนี่ ดูดีครับ ทุกตอกซอกซอยเลยครับนี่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  นี่ก็ด้านรอบนอกนะนี่ ก็กำลังบูรณะอยู่ครับเนาะ จะมาดูด้านในครับพี่น้องเนาะ อีกสักพักนึงจะพาพี่น้องไป ขอพรครับนะ ขอพรหลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็ มาจุดตะเกียงกันนะครับ ก็เรียกตะเกียงนะครับเมื่อก่อนอันนี้ก็เป็นโคมไฟนะครับพี่น้องเนาะ ใครอยากให้แสงสว่างอะไรก็มา ใส่น้ำมันครับพี่น้องเนาะ นี่ก็จะมาขอพรหลวงพ่อครับ นี่หลวงพ่ออู่ทองครับนี่ก็ นี่ครับตามนี้ครับเนาะ พระคาถาบูชานะครับนี่ก็จะเป็นประตูครับ นี่ก็จะเป็นพระคาถาเหมือนกันครับด้านนอกก็สวยครับดูบันไดครับนี่ นี่ครับ เข้ามานี่ก่อนเข้ามาแล้วครับนี่ โอ้ด้านในร่มรื่นร่มเย็นครับพี่น้องเนาะอีกสักพักจะขอพรเผื่อนะครับ นี่เอามาให้ดูครับพี่น้องนี่ สวยมากเลย นี่ครับ ดูด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอยลงมาครับเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปขอพรเนาะก็ จะให้ดูบริเวณครับบริเวณ เนาะบริเวณรอบๆเลย โอ้ด้านนู้นจะเป็นหอระฆังนะครับพี่น้องเนาะ โอ้วัดใหญ่โตกว้างขวางเยอะเลยครับนี่เนาะ นี่เลยมันนิดเดียวครับอยู่ใน ตัวเมืองนี่แหละครับตัวเมือง สุพรรณบุรีนี่นะครับพี่น้องเนาะนี่ ก็เอา ภาพสวยๆมาฝากครับนี่เป็นทั้งสองด้านเลยนะพี่น้อง นี่จะดูให้ดูเดินดูกำแพงครับพี่น้อง นี่ก็ลงบันไดนี่ลงบันไดด้านนี้ก็กำลัง บูรณะกำลังบูรณะอยู่นะผมว่าเนาะนี่แต่ก็โอ้โหขนาดเพิ่งบูรณะก็สวยครับเมื่อก่อนนี่น่าจะสวยกว่านี้เยอะ น้อง สวยมาก ที่นี่วัดป่าเลไลครับพี่น้องเนาะ อยู่ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนี่ครับ ไปมาสะดวกสบายครับ ใครจะข้ามไปเมืองกาญจนบุรีไปนครปฐม หรือว่า ล่องใต้เป็นเที่ยวเมืองกาญอะไรอย่างนี้ก็ มีโอกาสผ่านมานะครับ ก็ แวะมา นมัสการกราบไหว้ก็ได้นะครับ พี่น้องก็ อยู่ติดถนนเลยครับ ทางที่จะไปกาญจนบุรีนะครับ จะออกไปข้างนอกก็ไปกาญนะครับ มาให้ดูกันพี่น้องเนาะ นี่ครับดูก็ วันที่ 12 ครับวันที่ 12 ก็จะเริ่มงานแล้วพี่น้องเนาะเทศกาลสงกรานต์นะครับ12 ยาวไปเรื่อยๆ ถึงวันที่ 21นะครับพี่น้องเนาะก็ ใครผ่านมานะครับ ใครผ่านมาก็แวะมา กราบไหว้หลวงพ่ออู่ทองได้นะครับ อีกสักพักนึง ผมก็จะเข้าไปกราบไหว้ก่อนนะครับ นี่หลอดไฟหลอดอะไรก็มาครบแล้วครับ เนาะเครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรมาครบแล้วพี่น้องเนาะ จะเช่าวัตถุมงคลก็ด้านนอกครับด้านนอกมี คลิปนี้ก็มาฝากกันแค่นี้ครับพี่น้องเนาะ ขอให้ดวงดีมีโชคกันทุกคนนะครับ เทศกาล สงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงสมพรนักเดินทางครับ